ครับผมขออนุญาตเพื่อนๆถอดแว่นนะครับพอดีตอนนี้ผม เดินเข้ามาข้างในแล้วพอดีใส่แว่นแล้วแดดมันไม่ค่อยมีนะครับผมเริ่มครึ้มๆครับวันนี้เหมือนคล้ายกับว่า ฝนจะตกนะครับผม ใส่แล้วมองไม่เห็นทางครับ หน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร ชัวร์ไหมนี่ Google เล่นกูละมั้ง พี่ครับทางวัดจงกรมไปทางนี้ปะครับ เอ๊แปลกๆ เห็นแต่ควาย ทางตัน เดี๋ยวกลับอย่างไว วันนั้นผมเดินทาง มาตามถนนหลวง หมายเลข 309 นะครับเพื่อนๆทุกคน จากจุดนี้นะครับที่ผมเลี้ยวเข้า ซอยตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนั้นนะครับผมเลี้ยวไปตามแผนที่ Google นะครับผมมาเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ ซอยนี้ครับเพื่อนๆทุกคน ผมก็ตรงยาวเข้าไปเลย จนถึงจุดนี้นะครับ นี่ครับตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมเลี้ยวเข้ามานะครับแผนที่ Google ให้ผมเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ จนถึงจุดนี้ วัดจงกรมอยู่แค่นี้นะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพราะว่าทางเข้าเส้นนี้มันเป็นทางตันนะครับทางเส้นนี้มันเป็นทางที่ใช้ได้ในสำหรับช่วงหน้าแล้งเท่านั้นถ้าเป็นหน้าฝนนะครับจะมีน้ำท่วมขังไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้นะครับผมอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้า คนที่ไม่เคยมาจะมาวัดจงกรมแนะนำนะครับอย่าเลี้ยวขวาเข้ามาเส้นนี้นะครับให้ตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วเข้าอีกทางอีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ Let's go. ปากทางเข้าวัดจงกรม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาสำรวจ วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชื่อว่าวัดจงกลมนะครับอยู่ตำบลลุมพีนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับผม ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงผมจะพาเพื่อนๆ ไปสำรวจด้วยกัน เอาละครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆทุกคนเดินไปตามทางเดินทางเข้าวัดนะครับทาง อิฐนะครับผม ที่เห็นด้านหน้านี่คือ ทางเข้าวัดจงกรมนะครับ ครับผมขออนุญาตเพื่อนๆถอดแว่นนะครับพอดีตอนนี้ผม เดินเข้ามาข้างในแล้วพอดีใส่แว่นและแดดมันไม่ค่อยมีนะครับผมเริ่มครึ้มๆครับวันนี้เหมือนคล้ายกับว่า ฝนจะตกนะครับผม ใส่แล้วมองไม่เห็นทางครับ อยู่ด้านหน้านี้ก็คือวิหารนะครับผม เป็นวิหารเก่านะครับ ของวัดจงกรมครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวพระเจดีย์นะครับผม แล้วผมจะพาเพื่อนๆทุกคน เข้าไปชมใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับก็จะเป็นซากพระพุทธรูปเก่านะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม น่าเสียดายมากเลยนะครับ ถ้ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นี่ผมว่าจะดีมากเลยครับผมแต่ก็ยังว่านะครับอยุธยาเมืองที่ผ่านศึกสงครามมาเมื่อ200กว่าปีนะครับผม ก็จะเหลืออยู่เศษซาก ปลักหักพัง นะครับ ผมจะถ่าย ให้เพื่อนๆดูโดยรอบเลยนะครับผม วันนี้ผมมาสำรวจนี่ก็อากาศ แดดไม่มีนะครับแต่ว่าอบอ้าวมากเลยครับเพราะว่าเหมือนฝนจะตกครับไม่รู้ว่าวันนี้ช่วงเย็น จะรอดหรือเปล่า ผมอาจจะต้องเจอกับฝนในช่วงขากลับนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม ชีวิตไบเกอร์ครับจะต้อง มีเรื่องฝนตกแดดออกเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเดินไปชมตัว ด้านหลังของวิหารเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ว่า เป็นพระเจดีย์นะครับเจดีย์ใหญ่เลยว่าเป็นเช่นไร เอาละครับ โอ้พระเจดีย์อยู่ด้านหน้านะครับผม สูงจริงๆครับผม ถ้าผมกะด้วยสายตานี่น่าจะ สูงได้สักตึก 4-5 ชั้นเห็นจะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาเพื่อนๆขึ้นไปชมด้านบนสักนิดหนึ่ง ปกติคนมาเที่ยวอยุธยานะครับก็จะไปแต่ในตัว เกาะเมืองนะครับ โอ้ ข้างในคืออะไรโอ้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์ หรือสถูปชั้นในอีกทีหนึ่งนะครับ ห่ม ผ้า แพรไว้นะครับผม สาธุครับสาธุครับ เดี๋ยวผมจะพาชม ด้านข้างโดยรอบเลยนะครับผม สูงเหมือนกันนะครับนี่ผมอยู่เหนือพื้นประมาณสัก2 เมตรนะครับผม ล่วงไปก็ ขาแพงได้นะครับ เรียบร้อยลัดเลาะมาเรื่อยๆ เอาละครับ ตัดสลับมา ทางด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามาตอนแรกผมเดินผ่าน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสถูปหรืออะไรนะครับตอนนี้ผมเดินมาถึงแล้ว นี่นะครับ ถ้าด้านหลังเป็นเจดีย์มีวิหารนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ ว่ามันคืออะไร เพื่อนๆท่านใดทราบคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ป้ายเขาก็ ล่อนไปแล้วครับผม ก็เลยไม่ทราบว่า ที่อยู่ด้านหน้าผมนี่คือศาสนสถานอะไรนะครับ โอ้ผมเห็นช่องไฟนะครับเพื่อนๆ ช่องไฟสมัยกรุงศรีเก่าเลยครับ แต่ก่อนนะครับกลางคืนเขาก็น่าจะเอาไฟมา เสียบไปตามช่องนี่ครับกลางคืนก็เลยสว่างครับเพราะว่าสมัยนั้น ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
วัดจงกลมสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น จนเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาจึงได้ร้างไป ทำให้วัดจงกรมชำรุดทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกรมศิลปากรได้เข้ามาทำการบูรณะในปี พ.ศ. 2542
มาทางด้านนี้มั่งดีกว่าครับ อุโบสถนะครับผม อุโบสถหลังนี้นะครับของวัดจงกรมมีทางขึ้น2ทางนะครับ มีประตูทางเข้าก็ โอ้ มี3ทางนะครับ มี3ทางครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในของพระอุโบสถหลังเก่าของวัดจงกรมดีกว่า โอ้ด้านหน้าน่าจะเป็นฐานชุกชีนะครับที่ตั้งตรง ตัวพระประธานนะครับ ตอนนี้พระประธานไม่อยู่แล้ว แต่ผมเห็นเป็นเหมือน คล้ายๆกับ รอยประตูด้านหลังนะครับแต่เขาโบกปิดไว้ ผมไม่แน่ใจว่า ทางกรมศิลป์โบกปิดไว้หรือว่าโบกปิดไว้ตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในโบสถ์ เก่าของวัดจงกรมนะครับผม ในเมื่อผมพาเดินดูด้านในแล้วผมจะพามาเดินดูด้านข้างๆอีกทีนะครับ ยังมีลักษณะของ การฉาบผนังเก่าหลงเหลืออยู่นะครับผม อ๋อในขณะที่ผมถ่ายทำนี่ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาสำรวจ วัดเก่าครับผมวัด จงกรมครับผมอยู่ในตำบลลุมพีอำเภอเมือง พระนครศรีอยุธยานะครับผม สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับมากกว่าทุกวัดที่ผมไปมานะครับเพราะส่วนใหญ่ทุกวัดจะซากปรักพังจะมากกว่านี้ โอเคครับผม ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไง รบกวนมาคอมเมนต์ด้านล่างที่ใต้คลิปนะครับ หรืออยากให้ผมพาไปเที่ยวไหนนะครับ ได้หมดทุกสายนะครับ เพราะว่าปกติผมจะไม่ได้ว่าเที่ยวแต่ทางวัดร้างอย่างเดียวนะครับ ผมไปทุกแนวครับ เพียงแต่ช่วงนี้ผมสายบุญครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องดีๆต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ